ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มีลูกของเวียดนามนะครับ มานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะเป็น ลูก ตาแรดนะครับ ตัวนี้ ตาแรด ลักษณะลูกก็ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักลูกตัวนี้อยู่ที่ลูก น้ำหนักอยู่ประมาณ 14 gr ครับตัวนี้ ตูดบางครับ ตัวนี้เป็นลูกเบอร์2นะครับ ส่วนลูกตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้ครับ ตาอินซีนะครับ ผมเรียกเป็นตาอินซีดีกว่าจะได้เข้าใจง่าย แต่ว่าดูๆแล้วก็น่าจะเป็น ตัวนี้เป็นเบอร์1นะครับ ตัวนี้ ลักษณะลูกก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ดูใกล้ๆ ตัว นี้ก็ ราคาขายก็อยู่ ตัวนี้ผมยังไม่ได้แบ่งนะครับ มันมาเป็นถุงหนึ่งครึ่งกิโล ถุงละโลเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งย่อยอีกทีเผื่อสมาชิกอาจจะได้ ซื้อในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ ผมจะแบ่งขายเป็นถุงเล็ก ถุงละ300 บาทนะครับ จะมีค่าส่งก็อยู่ที่50 บาทครับ ถ้าเก็บปลายทางค่าส่งจะอยู่ที่100 บาทนะครับ ราคาลูกตัวนี้เป็นลูกของเวียดนามนะครับ ส่วนลูกกิโลจีนก็มีเหมือนกันครับผม แต่ว่าราคาก็เท่ากันเลยครับ หรือว่าจะสอบถามยังไงก็แอดไลน์หรือว่าโทรสอบถามตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ